สวัสดีครับพี่น้องป้องปาย FC สวนองุ่นสุปรียาครับ ครับ มื้อนี้มีข่าวดีมาบอก FC ครับ สวนองุ่นสุปรียาบ้านถ้ำดอกคำใต้พะเยา คือสวนองุ่นสุปรียาร่วมกับมหาวิทยาลัยพะเยา จะจัดอบรมการปลูกองุ่นนะครับ การปลูกองุ่นแบบนี้นะครับ นี่องุ่น อันนี้บิวตี้ซีเลตครับ รอบนี้ออกอีกแล้วครับ นี่ครับ จะสุกช่วงสิ้นปีพอดี โดยกำหนดอบรมวันที่ 25 พฤศจิกายน วันเสาร์ที่ 25 พย นี่นะครับ อบรมฟรีครับ ฟรี มีอาหารเที่ยง มีเบรกเช้าบ่ายให้ด้วย ท่านใดที่สนใจนะครับ อยู่ใกล้ๆ หรือว่าอยากสนใจอยากปลูกองุ่นนะครับ แนะนำตั้งแต่เริ่มต้นการเตรียมดินจนสุดท้ายการได้กิน แน่นอนครับ ถ้ามาฟังได้แล้ว บางคนอาจจะฟังแล้วอาจจะเลิกคิดที่จะปลูก เพราะมันดูแลยุ่งยาก บางคนพอเห็นแล้วมาสร้างแรงบันดาลใจ กลับไปลงมือทำเลย หลายคนครับ ผมก็ไปอบรมมานะครับ เมื่อปี 56 57 ไปอบรมมา ก็มาลงอย่างนี้เลยครับ แต่ว่าลงไปมันก็ทำไม่ได้เหมือนในที่ไปเรียนมา เพราะว่าต้องมาดูดินดูอะไรของเรา เพราะฉะนั้นแล้วถ้าท่านอยากใดที่อยากสนใจอยากจะปลูกองุ่นจริงๆ เชิญครับ เรียนเชิญครับ ลงชื่อไปข้างล่างนี้ครับ ฟรีครับ บอกกันเลยว่าฟรี เพราะว่าทางมหาวิทยาลัยพะเยาเขามีโครงการเกี่ยวกับพวกหนึ่งตำบลหนึ่งอะไรพวกเนี้ยนะครับ ก็เลยบอกไทยไปบ่นั่นนะครับเนาะ ก็เอา ก็ผู้ใดสนใจครับ ผู้ใดสนใจเรียนการปลูกองุ่นเชิญนะครับ วันที่ 25 พฤศจิกายน อีกประมาณเดือน บ่ถึงเดือนครับ เตรียมตัวไว้ ช่วงนั้นอากาศจะหนาว พะเยาอากาศหนาว บรรยากาศดีมากครับ แต่ตอนกลางวันอาจจะมีแสงแดดร้อนๆ หน่อย แต่ตอนนี้ตอนกลางคืนนี่ บอกว่าถ้ามาจากต่างจังหวัดแนะนำให้เอาผ้าห่มมา หรือท่านใดที่สนใจอยากจะมานอนที่สวน มีที่กางเต็นท์ มีบ้านให้นอนได้ครับ ห้องน้ำเรียบร้อยนะครับ ไม่ต้องไปเช่ารีสอร์ทนอน เรามีเต็นท์ เอาเต็นท์มา เรามีลานกางให้ กางนอนในสวนเลยนะครับ ลงชื่อยืนยันไว้ครับ พร้อมเบอร์โทรมา เราจะได้เช็คยอดเช็คจำนวนให้ได้ รับจำนวนไม่มากครับ เพราะว่ามันเพิ่งเป็นครั้งแรกของสวน และก็ทั้งครั้งแรกของมหาวิทยาลัยพะเยานะครับ ครับ องุ่นแบล็ค ไอ้นี่บิวตี้ครับ บิวตี้ เชิญครับ เดี๋ยวเจอกันครับ สวัสดีครับ